Male reproductive system หรืออวัยวะสืบพันธุ์เพศชาย คลิปวิดีโอประกอบการเรียนรายวิชา เอ เอ็น สองสองเก้าสอง กายวิภาคศาสตร์ เรื่องอวัยวะสืบพันธุ์เพศชาย จัดทำโดย นางสาว Kantiyaporn Jaroenwut รหัส หกหกหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า คณะสาธารณสุขศาสตร์ ส่งอาจารย์กลุ่มกายวิภาคศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์ และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เราก็จะมาเริ่มกันที่ external genital organ กันนะคะ หรือว่าอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกค่ะ ได้แก่ penis คือองคชาตค่ะ แล้วก็ urethral opening ก็คือรูเปิดของท่อปัสสาวะค่ะ แล้วก็ scrotum ก็คือถุงหุ้มอัณฑะค่ะ เรามารู้จัก scrotum ดีกว่าค่ะ scrotum ก็คือถุงหุ้มอัณฑะ มีหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิในถุงหุ้มอัณฑะต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกายประมาณ สองถึงสาม องศาค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับการสร้างอสุจิ ภายใน scrotum ค่ะประกอบด้วย หนึ่ง อัณฑะ สอง หลอดเก็บอสุจิ สาม ท่อนำอสุจิ สี่ กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อ ห้า หลอดเลือดและเส้นประสาท หก ท่อน้ำเหลืองค่ะ ต่อมาคือ penis นะคะ หรือว่าองคชาตค่ะ เป็นทางผ่านสำหรับการปล่อยอสุจิ และเป็นทางผ่านสำหรับการขับปัสสาวะออกจากร่างกาย penis เนี่ยประกอบไปด้วยโครงสร้างสำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือ root ค่ะ หรือว่าราก ส่วนที่ยึดติดกับโครงสร้างภายในเชิงกรานค่ะ ส่วนที่ สอง ก็คือ body body หรือว่าลำตัวค่ะ คือส่วนยาวที่ยื่นออกจากรากและสามารถแข็งตัวได้ค่ะ ส่วนที่ สาม ก็คือ glans glans ก็คือส่วนปลายที่ไวต่อความรู้สึก มีรูเปิดของท่อปัสสาวะค่ะ และ penis เนี่ยยังมีโครงสร้างภายในด้วยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง คือ corpus cavernosum ค่ะ เป็นเนื้อเยื่อฟองน้ำคู่ที่อยู่ด้านบน ช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัว โดยการกักเก็บเลือด ส่วน corpus spongiosum นะคะ เป็นเนื้อเยื่อฟองน้ำเดี่ยวที่อยู่ด้านล่าง ล้อมรอบท่อปัสสาวะ และป้องกันไม่ให้ท่อปัสสาวะถูกบีบขณะอวัยวะเพศแข็งตัว ต่อมาเราจะมาดู internal genital organ กันนะคะ หรือว่าอวัยวะสืบพันธุ์ภายในค่ะ ต่อมาคือ testis นะคะ testis หรือว่าลูกอัณฑะค่ะ มีหน้าที่ผลิตอสุจิ แล้วก็ผลิตฮอร์โมนเพศชายค่ะ ส่วน epididymis ก็คือท่อนำอสุจิค่ะทำหน้าที่เก็บสะสมอสุจิ พัฒนาอสุจิ แล้วก็ขนส่งอสุจิค่ะ ส่วนต่อไปก็คือ vas deferens นะคะ ก็คือท่อสืบพันธุ์เพศชายค่ะ มีหน้าที่ลำเลียงอสุจิ เก็บสะสมอสุจิชั่วคราว แล้วก็เป็นส่วนที่คุณหมอเนี่ยทำการทำหมันให้เพศชายด้วยค่ะ ต่อมาก็คือ ejaculatory duct นะคะ หรือว่าท่อหลั่งอสุจิค่ะ มีหน้าที่ควบคุมการหลั่งของอสุจิ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายนะคะ ขอบคุณค่ะ